เสียงบักจอบหลอยขันครับ ก็ช่วงบ่ายๆ มันก็สิอยู่ในบ้านครับ มันสิไล่เตะซุมไก่ป่าน้ำหนึ่งออกจากบริเวณบ้านครับ ทั้งตัวผู้ครับ ทั้งตัวผู้มีอยู่หลายโตครับ ประมาณ 10 โตเลยตัวผู้ครับ รุ่นๆ ครับ มันไล่เตะ มันหวงตัวแม่ครับ สิอยู่บนบ้านนี่ก็เป็นไก่ต่อตัวแม่ แล้วก็ไก่ป่าน้ำหนึ่งตัวแม่ นี่แหละครับ เป็นเสียงบักจอบหลอยครับ มันก็สิขันอยู่ตรง เสียงเงียบไปแล้ว ครับ พากันเข้าป่าไปแล้วครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับ กราบขอบคุณทุกท่านเลยครับ กราบขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เข้ามาชมทางช่อง YouTube ประเด็นจินพละครับ มีไก่ป่าครับ ไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ ไก่ป่าน้ำหนึ่ง ไก่ป่า F1 ครับ ก็เร็วๆ นี้ก็จะมีไก่ป่าน้ำสองครับ พ่อไก่น้ำหนึ่ง แล้วก็ลูกไก่น้ำสองครับ แล้วก็พยายามผสมไก่ป่าน้ำหนึ่งกับไก่ต่อตัวแม่ครับ ก็สิได้จับง่ายขึ้น สิได้คุ้นขึ้นครับ ก็เร็วๆ นี้แหละครับ บ่เกิน 3 เดือน 4 เดือนนะครับ ก็ติดตามชมเบิ่งครับ กราบขอบคุณหลายๆ ครับผม ที่เข้ามาชมครับ สำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่ครับ สำหรับผู้ติดตามมาใหม่ครับ ก็กราบขอบคุณหลายๆ ครับ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อครับผม